สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg mobile กับช่อง P A J เจ็ด นะครับผมอ่าวันนี้หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานอาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์ได้เนี่ยฮะเราก็ได้มีเทคนิคดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง P A J เจ็ด ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง P A J เจ็ด ด้วยนะครับผม อ่ะเราก็ไปดูเทคนิคแรกกันดีกว่านะครับ นี่ครับเทคนิคแรกก็จะเป็นการปีนเสาสัญญาณในแผนที่ e l a n g e l นะครับก็เมื่อไม่นานมานี้ก็มีได้มีการอัปเดตมานะฮะก็เสาสัญญาณที่แผนที่ e l a n g e l นี้ก็สามารถปีนขึ้นได้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสามารถปีนขึ้นไปดักซุ่มยิงหรือดักส่องศัตรูได้เลยนะครับ สำหรับเสาสัญญาณนี่นะฮะนี่ฮะ สามารถปีนขึ้นได้นะครับมันก็จะมีอยู่หลายเสามากนะครับในแผนที่ e l a n g e l ก็ลองหาปีนดูกันได้นะครับ เทคนิคต่อมานะฮะก็เป็นเทคนิคการใช้ระเบิดนะฮะหรือว่าระเบิดขวดเนี่ยฮะก็สำหรับเทคนิคนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับก็สำหรับมาถึงซีซั่นนี้ก็ยังคงใช้ได้นะครับเทคนิคปาระเบิดขวดทะลุประตูบ้านนะฮะเทคนิคนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่พวกเทคนิคระเบิดควันระเบิดบึ้มอะไรอย่างนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ยังมีเหลือระเบิดขวดนี่ยังสามารถใช้ปาทะลุบ้านได้อยู่นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นห้องลับหรือห้องข่าวกรองนะครับสำหรับทุกคนที่ตามหาห้องนี้อยู่นะครับผมก็จะมาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนของแผนที่อีแลงเกลอะเนาะ มันก็อยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับห้องข่าวกรองมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะก็ให้เราทำการใช้ปืนยิงนะฮะปืนยิงเข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นห้องลับลงไปอย่างนี้นะฮะสำหรับใครที่ตามหาห้องลับข่าวกรองตรงนี้นะครับ บางทีก็อาจจะเข้ามาเจอของดีๆหรือของแรเลยก็ได้นะสำหรับห้องนี้นะฮะใครที่ตามหาอยู่นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะฮะ ต่อมานะฮะก็เป็นเทคนิคการลบเพื่อนนะเออจะนับเป็นเทคนิคได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะอ่ะเป็นการลบเพื่อนละกันใครสำหรับใครยังไม่รู้นะครับก็ให้เรากดไปที่สามขีดตรงนี้นะฮะนี่ครับกดไปเลยฮะ นี่ครับมันจะมีให้จัดการกลุ่มหรือบล็อกรายชื่อฮะให้เรากดจัดการกลุ่มนะฮะเราก็กดไปฮะแล้วเราก็เลือกติ๊กเพื่อนที่เราอยากจะลบนะครับใครที่อยากจะลบเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กเราก็กดลบได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะ ลบกิ๊กออกจากเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ดูไว้เป็นวิธีการนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของแท็บเมนูนะครับสำหรับแท็บเมนูนี้เมื่อมีการอัปเดตมาใหม่ฮะฮะแท็บเมนูข้างล่างนี้มันก็จะเหลือน้อยลงฮะหรือว่ามันจะหายไปเนี่ยครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับที่มันเนี่ยซีซั่นเวิร์กช็อปเนี่ยมันจะหายลงไปนะครับเราสามารถ ไม่ต้องเข้าเมนูหลักเราสามารถย้ายออกมาได้นะครับเนี่ยครับสำหรับตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะ เราจะเลือกมาสักหนึ่งหรือสองอันก็ได้ครับเพื่อเอามาใส่ข้างล่างนี้นะฮะโดยการทำการกดค้างไว้นะครับเลือกแล้วกดค้างไว้นะครับ เนี่ยฮะ พอเรากดค้างนะฮะมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้เรากดยืนยันนะครับที่เราจะเอาลงมาใส่ข้างล่างเนี่ยฮะมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะฮะเป็นไงฮะ นี่ครับง่ายๆครับให้เราเลือกมาครับตรงแท็บเมนูนี้สามารถเลือกมาใส่ข้างล่างได้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่อยากเข้าปุ่มลัดหรือปุ่มอะไรก็สามารถเลือกมาดูได้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง P A J เจ็ด ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนาะฝากกดด้วยเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครมีอยากอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ